สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้มีของดีมารีวิวนะ เป็น powerbank นะครับของ Ensagger นะ ขนาดความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ซึ่งผมบอกก่อนว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์จริงๆ ผม test แล้วนะครับ ชาร์จ MacBook ของผมสบายๆเลย แล้วก็จุดที่น่าสนใจคืออะไรก็คือมันจ่ายไฟได้ หกสิบห้า วัตต์ครับ ทั้ง in และ out ถือว่าสุดจริงในราคาที่ไม่แพง เก้าร้อย กว่าบาท ถ้าไปซื้อตัวสเปค หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ความจุอยู่ที่ สองหมื่น มิลลิแอมป์ผมบอกก่อนนะครับว่ายี่ห้อในตลาดนะเอาแค่ง่ายๆเลย ยี่ห้อตัว Y อ่ะ ก็ขายกันอยู่ พันแปดร้อย แต่เนี่ย เก้าร้อย กว่าบาท ถูกจริงนะครับ กล่องเขาให้อะไรมาบ้างเหรอ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู กล่องไม่ให้อะไรมาเลย <laughs> ไม่ให้อะไรเลย มีแค่นี้ power bank หนึ่งตัว ก็เข้าใจได้แหละ มันถูกมากเนี่ย เนี่ยของ Ensagger นะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ความ ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์แล้วก็จ่ายไฟได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์นะครับ ที่ Type C ทั้ง in และ out ผมลองหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยว test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าชาร์จไฟเข้า หกสิบห้า วัตต์ จ่ายไฟออก หกสิบห้า วัตต์เนี่ย มันถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมจะต้อง หกสิบห้า วัตต์ ผมบอกก่อนนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเพื่อนผมว่าเพื่อนๆน่าจะเจอก็คือพอเราใช้พวก power bank ที่มีความจุเยอะๆ มักจะเจอปัญหาว่าเวลาชาร์จไฟเข้าใช้เวลานานมากนะครับ อาจจะแบบ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง ซึ่งช้ามากอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่โอเคนะ จ่ายไฟที่ผมมีของ power bank ก็มีสูงสุดในบ้านผมมี สี่สิบห้า วัตต์นะครับของเสี่ยวมี่ แต่อันนั้นก็คือ สองพัน กว่าบาท แล้วก็มี ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ซึ่งถ้าถามผมก็ช้ามาก อืม ตัวเนี้ย หกสิบห้า วัตต์ ในราคาที่ยอมรับได้นะครับ ถามว่ามีจ่าย ร้อย วัตต์มีไหมก็มีนะในตลาด แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างโหดนะ ตัวนี้ถือว่า balance เหมาะสมแล้วขนาดเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเทียบกับมือผมเนี่ยเห็นไหมถือว่าโอเคเลย ที่สำคัญคือนี่นะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมี Type A แล้วก็มี Type C นะครับนี่ตรงนี้ Type C จ่าย หกสิบห้า วัตต์ทั้ง in และ out นะครับ ส่วน Type A เนี่ยจ่ายอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ถ้าใช้ สอง อันพร้อมกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้จ่าย หกสิบห้า วัตต์ที่ Type C นะ รู้สึกจะเหลือ สิบห้า วัตต์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งมากในราคาที่แบบโคตรประหยัดเนี่ย อันนี้คือมาตรฐานที่เรา support มา ถามว่าความจุเต็มไหม ผมบอกเลยว่าเต็มจริง ทดสอบใช้งานแล้ว ยอมรับว่าสุดยอดแล้วชาร์จเต็มเร็วมากนะ ผมใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยแป๊บเดียวเต็มอ่ะ ประมาณชั่วโมงนิดนึงเต็มแล้วอ่ะ สองหมื่น มิลลิแอมป์ใช้เกือบหมดนะ เออ work ถือว่าราคาดีนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจก็รีวิวประมาณนี้แหละ ให้เพื่อนๆมาไปดูนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะ เพื่อนคนไหนสนใจอยากซื้อตาม ผมบอกเลยว่าเนี้ยคุ้มตังค์มาก ผมยอมรับว่าตอนนี้ power bank ในบ้านผมชอบตัวนี้มากที่สุดในราคาที่แบบโคตรประหยัดอะเก้าร้อย กว่าบาท เก้าร้อยยี่สิบห้า บาท เก้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมชอบกดไลค์นะครับ แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีอัปเดตคลิป ส่วนใครสนใจดูที่คำบรรยายด้านล่างได้เลย